ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่แมป Farmstead กันนะ คือพยายามหาเกมที่มันสามารถเล่นได้เรื่อยๆแบบ ชิลๆเรื่อยๆอ่ะเอออะไรอย่างนี้ ก็มาเจอหาหาตั้งนานแล้วไม่ไม่รู้จะเล่นอะไรก็ลองเห็นมันน่าสนใจดีเดี๋ยวลองดูก่อน อ่านใต้นี้ก่อน Farmstead เป็นประสบการณ์การทำฟาร์มแบบผู้เล่นหลายคนที่ไม่เหมือนใคร เริ่มด้วยที่ดินเปล่าที่คุณสามารถพัฒนาเป็นฟาร์มเต็มรูปแบบร่วมกับเพื่อนของคุณไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่ครบ <laughs> ทำฟาร์มพืชผล เลี้ยงสัตว์และ สิ่งของวิเศษที่หลากหลายตกแต่งฟาร์มของคุณด้วยโรงโครงสร้าง blah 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 เริ่มต้นภารกิจรับรางวัล เชิญเพื่อนของคุณมาทำฟาร์มและสร้างกันเพื่อน ไม่มี <laughs> ไป ไม่ให้เสียเวลาเราไปเล่นกันดีกว่า ไปเลย ยินดีต้อนรับ กลับบ้านที่ฟาร์มของคุณเองโห จะต้องทำงานบางอย่างเพื่อทำความสะอาดสถานที่นี้ อ่ะฮะ แล้ว ต้องต้อง อ๋อและมีพื้นที่มากมายให้สำรวจ อ่าฮะ ว้าวกว้างอยู่ ไงต่อ ให้ให้ให้กดคลิกว่ะ <laughs> มันเป็นส่วนหนึ่งของฟาร์มคุณนะดังนี้ดังนั้นสร้างฟาร์มของคุณเองอะไรอะโหลดอะไรอ๋อโหลด map โอ้กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ไปทำงานดีกว่าและอย่าลืมที่จะสนุก แย่ดูหน้าด้วย <laughs> แล้วแต่งตัว ฟาร์มอัปเกรดค้นพบ ปลูก เขาให้กดที่ปลูกเพาะปลูกหรือปลูกอะไรรับ อ๋อมีอัญมณีให้ด้วยมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะอ่ะขุด ขุด ขุดเฮ้ยเช้าเร็วจังโอ้โหทำตั้งแต่กลางคืนถึงเช้าเลยอะ แล้วดูใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย เลอะ ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำไงต่อครับ อ้าวยังไม่เสร็จให้ทำอะไรอ่ะ เดินไปไหน ไปทางนี้ อ๋อขุดโอเค <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปขุดออก เออ เออ อ้าว อ๋อ มีเมล็ดพันธุ์อยู่สิบอันนะปลูก สอง สาม สี่ โอ้ย ร้อน ร้อน แดดออก โอ้โห แล้วดู <laughs> โยน เรียบร้อย แล้วก็น้ำ นี่ ราด ราดหรือจุ่ม จุ่มหรือจิ้ม ไม่ใช่ อ่า ลากไป อืม ชุ่มเลย แล้วก็เหยียบด้วย อ้าว น้ำหมด อ๋อ กด F เพื่อตัดน้ำ อ้าว เหมือนจะหมด อย่าบอก อย่าบอก มีหมดด้วยอ่ะ โอเค รดน้ำไปเรื่อยๆ การทำฟาร์ม อ๋อ นี่มีค่าประสบการณ์อยู่ข้างบน เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ อืม โห ฟาร์มโตเร็วเหมือนกันเนี่ย ทำอะไรต่อ เอาเคียวมา ทำอะไร เกี่ยวหญ้า เอ้ย ถูกด้วย แหม ไม่ต้องบอกก็รู้ อาจจะมีเสียงรถหน่อยนะ นี่ขนาดย้ายบ้านมาเลย <laughs> เฮ้ย ทำฟาร์ม ทำฟาร์ม ถูกหรือเปล่าวะ หรือว่าเขาให้เก็บไว้นี่ อ๋อ <laughs> อะไรวะ เรา อาจจะมีคำสั่งสั่งอยู่ตรงไหนแล้วไม่ได้อ่านตรงนี้ ช่างมัน อ่า เรียบร้อยแล้ว ไป กระโดดน้ำ ไม่ใช่ ไปที่เรือ แล่นเรือ อย่าบอกต้องขับเรือไปขาย ไปเยี่ยมชมเมือง โอเค กำลังโหลดเมือง รอสักครู่ โอ้ มีเพื่อนด้วย อ้าว ว่าไง เอาไปบ่ง สวัสดีดิวิล ฉันมาเพื่อขาย ห้าสิบเหรียญ น้อยจังอ่ะ ไม่เป็นไร เสร็จแล้ว เอาคุยต่อ กด F สวัสดีดิวิล อยากซื้อบางอย่าง ซื้ออะไรดี มีอยู่ฮะ มีอยู่หนึ่งร้อย เดี๋ยวเขาให้ซื้อสามอันนี้ ซื้อเป็น สอง สาม สี่ ห้า โอเค ยืนยัน เอาอีก เอาอีก เงินเหลือ ทำ quest ก็ได้ ได้ ไปไหนอะ พูดคุย อ้าวห้อย สหาย พร้อมออก ออกเรือย่างไหนเรือ รับฉันกลับบ้านที <laughs> แต่ตอน แต่ตอนมานี่ขับเรือมาเองไม่ใช่ ไม่ช่างมัน ไปไป สร้าง โอเค โห ตัวหนังสือเล็กเหมือนกันนะเนี่ย คุณไม่มีพิมพ์เขียวคงสร้าง ลอง โอ้ โอ้ แล้วให้ทำอะไร กดข้างบนร้าน ร้านค้า อ๋อ อ๋อ มี อ๋อ โอ้ ของเยอะอยู่นะ ผมคิดไม่ออกแต่งฟาร์มยังไง อ่า อันนี้อะไร ยืนยัน โอเค เชื่อมต่อ ก็อันนี้ อ่า ตรงนี้แล้วกันเนาะ ถูกต้อง โอ้โห ออก โอเค โอ้โห เอ้า แล้ว เมล็ดพืชเก็บ อ๋อ ได้ภารกิจเสร็จแล้ว อืม มีอะไรอ่ะ นี่เมื่อกี้ซื้อเมล็ดมา อ๋อ อยู่นี่ ไม้บัง โยน อิช อิช โต อ่ะ หมดยัง เหลือสาม โตไวๆ โตไวๆ เร็วๆ รอหนึ่ง โอเค ระหว่างนี้เราก็ ทำอะไรดี ทำความสะอาดฟาร์ม อืม บัง เรียบร้อย เป็นจิ้งจอกดีๆ มาเป็นจิ้งจอกนักทำฟาร์ม เรียบร้อย โอเค โอ้โห นี่ไม่นอน ไม่ ไม่นอนเลยเนาะ <laughs> เอ้ย เข้าห้องน้ำได้เปล่า ปวดฉี่ว่ะ เข้าไม่ได้ ทำไมอ่ะ ข้างในมีใครอยู่เปล่า ไม่มี มีสัตว์เลี้ยง เลี้ยงแมวอะไรอย่างงี้ โอ้ โตแล้ว เอาเลย เก็บตังค์ ปึ๊บ เขียว ทำเพิ่มได้ไหม เออ เห็นแล้วมันขัดใจวัยรุ่น เอ้ย ทำผิด เท่ากันยังไง เท่ากันแล้ว รดน้ำต้นไม้ น้ำหมด ไรหวะ เพิ่งเติมไป ไม่เท่าไหร่เอง เฮ้ย คลิกเอาก็ได้ว่ะ ไม่ต้องเดิน ดี อืม แข็งยืดแข็งยาว คงไม่มีน้ำน้ำหมด เฮ้ย อ่ะ รดน้ำ รดดิน น้ำหมดเปล่าไม่หมดเนาะ อืม โห ทีละหนึ่งเวลน้ำหมด ไม่เอาน้ำตรงนี้ได้ไหม เอาน้ำ <laughs> ไม่ได้ ออกอยู่ใช้ได้กี่ช่อง เหลือสองช่องถึงจะใช้ได้ ไอ้ตรงสีฟ้าๆอย่างนั้น นี่ ก็ ไปซื้อเมล็ดพันธุ์พืชแล้วไปขายพืช เอ้ย ไปไปแล่นเรือไปเลย มีปลาให้ตกปลาเนี่ย เยี่ยมชม บ้านดีวิวอ่ะ โอ้โห มาบ้านฉันได้ห้าสิบคนเลยอ่ะ โอ้โห ผู้สาวคนนี้น่ารักจัง โอ้โอ้ใจเย็นสาว สวัสดีดิวิล ฉันมาเพื่อขาย นี่ ขายเลยไม่ต้องมายงมาแยก เอาเห็นไหมเนี่ย อันนี้เนี่ย โอเค ที่เหลือเก็บไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวดิ ฉันมา ฉันอยากจะซื้อของ ซื้ออะไรดี โห หนึ่งร้อยเหรอ เอ่อ อันนี้ว่ะ สี่ เท่าไหร่อะไม่ได้นับ เอ้ย ช่างมัน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้ ชิวๆ ไม่มีค่าหิวอะไรนี่ ไปได้ ได้โย เอาเขาโบกมืออยู่ ไปกลับบ้าน พาฉันกลับบ้าน แบ็คแพ็ค อ๋อ อันนี้ไว้ตรงนี้ เลื่อนออกมา อันไหนไม่ใช้ โอเค เมล็ดพืช โยน อิช อิช อ่ะ อ่ะ อืม โยนไม่โดน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบเอ็ด บวกห้า หก นี่ก็น่าจะ สิบหกมั้ง โอเค ทำอะไรก่อน <laughs> งานในฟาร์มเยอะมากเลยเนี่ย ใช้ได้ เก็บ เก็บ ชอบจริงเลยเกมไม่ต้องแข่งขันกับใครเนี่ย <laughs> ไปสำรวจดีกว่า อุ้ย มีเก็บเห็ดด้วย เอาไปขาย เบอร์รี่ป่า เอาไปทั้งต้นเลย ดอกไม้ไปขาย เอ้ย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อืม เขย่า ไหนดูสิ มีอะไรไปขายอีก เห็ด เห็ด เห็ดฟ้า มีเห็ดม่วงด้วย เห็ดสีม่วง เบอร์รี่ปลา ปลาเนี่ยไม่ได้ป่าน้ำปลา แอปเปิ้ล เรียบร้อย ไปดูฟาร์มไหม ข้ามไปสะพงสะพาน กระโดดเอา เก็บเห็ดไปขายเลย เอ้ย อีกา โอ้ย เอาไปหนึ่งเมล็ดพันธุ์ แย่ อีกาแย่ แบ็ค แบ็ค แบ็คแพ็ค <laughs> เดี๋ยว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 เหอะอีกา ดูดิคราฟอะไรได้ สร้าง แย่สร้าง หรือว่าเราต้องไปซื้อหุ่นไล่กาวะ นี่ไง แนะนำการตกแต่ง การทำงาน เนี่ยหุ่นไล่กา สาม สามร้อย เงินมี สามสิบสองบาท เฮ้ย เฮ้ย <laughs> รอไป รอ ของข้าวโต ข้าวโพด เก็บของพวกนี้ไปขายกัน คือยังไม่อยากจะขุดแร่ไง เอ้ย แล้วของพวกนี้มันต้องใช้วัตถุดงวัตถุดิบอะไรมาคราฟอะไรงี้ไหม ก็ไม่ได้ดู นี่แหละ พิมพ์เขียวของหุ้น ไม่มีพิมพ์เขียว เออ การซื้อขาย อ๋อ ขายของ ขายเลยเหรอ มาทำอะไรอ่ะ อ่า เอาเข้ากระเป๋ายังไม่เอา โครง โครงสร้างเชื่อมต่อ ไม่มีสัตว์เลี้ยง ไม่มีอะไรเลยบนโลกนี้ มีแต่ตัวและหัวใจ ช่างมัน ชึบ แล้วตกปลาตกไง นี่ไง เบ็ด กากาก เอ้ย ตรงนี้มีปลา เอาเลย ปึ๊บ ปลา ทำไมไม่สนใจ I want to you กิน เนาะ ได้ยัง เอ้ยเอ้ย ได้ไหม ได้ไหม ได้ปลาหนึ่ง โอ้ คือถ้าสมมติมันกระตุกแล้วมัน เราก็กดคลิกเมาส์ขึ้นมาได้เลย แค่นั้นแหละ ง่ายดีชอบ <laughs> ง่ายดี เอ้ย ขอขี่เรือจับปลาหน่อย โอ้ มันมีหลอดข้างๆเนี่ย เออ ความกว้างความไกล กินหน่อยครับ กินหน่อย นี่ เอายัง เอ้ย ได้แล้ว นี่ คือให้ทุนมันจมอ่ะ เออ มีล้อหลอก นี่ รีวิว รีวิวของฟาร์ม ฟาร์มของรีวิว ช่างมัน กดไลค์ตัวเองได้ไหม อี รีวิวชอบฟาร์มของคน รีวิวชอบฟาร์มของรีวิว โอเค ใช้ได้ โอเค ขอนไม้มันจม ไอเราก็ลืม ต้อง ไปไกลๆหน่อย เออ ได้แล้ว ลีลาจริงเลยปลา เอ้ย นี่ได้ปลานกกระทา ปลานกกระทา แค่แค่แค่ไปไปไป หาเงิน อุ้ย อีกาอีกแล้ว จะกินทุกอันเลยไหมนี่ you know เริ่มไม่ชอบ คุณแล้วคุณอีกา ไปละ ขายของ เจ้าจะไม่มีวันได้กิน ข้าวอาหารปลา อะไรของฉันอีก วิคนนี้เขามีกบ ไม่ได้ มาขายของครับ นี่ตกปลา เทศ อ่า ขายหมดเยี่ยมโอ้เจ็ดร้อยเนี่ยได้อยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยไม่เขามีปีกมาคุมเราด้วย สัตว์เลี้ยง <laughs> ไม่เอาอย่า เรียกอะไร ฉันมาเพื่อซื้อซื้อ อะไรอ่ะ ปุ๋ย อ๋อ ปุ๋ยมี อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นโอ๊กอ๋อ พวก ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวไว้ก่อน เมล็ดกะหล่ำปลีโอ้หกบาท เอามา ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหก ซื้อเลยสิบหกกันอย่า อันนี้ขายได้ทีละแปดบาท อันนี้ห้าบาทแปดบาทสิบบาทแน่ อันนี้ต้น สี่สิบห้าบาทยี่สิบแปดเอาครับ ห้า ห้าได้ หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค สิบอัน อันเนี้ย แอปเปิ้ลขายได้ทีสี่สิบห้า อุ้ย เหลือต้องเหลือไว้ซื้อหุ่นไล่กา ไปครับกลับบ้านกลับบ้าน เลยครับสร้างหุ่นไล่กาครับร้านค้า อันนี้อันนี้ ยืนยัน ยา ออกมาเลยโอ้ครอบคลุมพื้นที่ก็ประมาณ ทำไมได้น้อยอย่างนะโอ้ต้องซื้อสองตัวเนี่ย เอ่อ พื้นที่ <laughs> ไม่เป็นไรอย่าทำใหม่ ไว้ตรงนั้นแหละ คือเงินจะหมดแล้ว <laughs> ได้ตัวเดียวอ่ะ ทำไม ศูนย์รายการ พื้นที่ คุม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่เป็นไร ให้นกมันกินไปก่อน <laughs> อ้าวทำไมมีไม้มาอยู่ตรงนี้เนี่ย อย่าทำตรงนี้เสร็จ แล้วเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> ลืมเลยเนี่ย <laughs> จะจบ จะจบไปนี่แหละ เพิ่งมารู้ เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งค่า ระดับเสียง ไอ้เพลง ปิดไปเลย แล้วก็ไม่รู้จักเอาอันนี้ออก ยอดเยี่ยม เอานี้ออก โอเค เก็บ อ่า ออก เออ โอ้โห <laughs> อยากอัปเกรดนี่เลย มันอัปเกรดได้ใช่ไหม ไอ้ที่รดน้ำเนี่ย ปึ๊บ มีหุ่นไร้กาแม่ง ไอ้ที่น้อยน้ำหมด น้ำหมด โอเค โอเค รดน้ำ อ้าว เวลอัพเฉย เฮ้ย เมล็ดพริกขี้หนู เมล็ดมะเขือเทศ เมล็ดแตงโม พุ่มไม้โซน สปริงเกอร์ขนาดเล็ก เออ ใช้ดี ใช้ดีใช้ได้ น้ำหมด เร็วเกินอ่ะ ตัก ตักอีกได้ไหม ตักไว้ก่อน ไม่ได้ โอ้ อะไรวะ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ เพิ่งรู้ คือ คลิกลากยาว อ่า อ่า ก็ได้ ก็ได้ พอปล่อยก็คือไปเลย โอเค โอเค ใช้ได้นี่หว่า เออ ออโต้ ปลูกออโต้ พี่หุ่นไร้กาครับ ฝากด้วยนะคะ เมื่อกี้ฉันซื้ออะไรมามั่งเนี่ย อะไรอะ มีบางอย่างขวาง ก็ ต้นไม้อะ ปึ๊บ ปึ๊บ โยนไป เออ นี่ด้วย เออ เล็กหนึ่ง นี่ไป มีอะไรไหมทำไมอันนี้มันสอง ช่างมัน มาปลูกให้หมด มีอะไร กระเป๋ามีอะไรหมดแล้วโบเบ อะไรวะ ซื้อแค่เนี้ย โอเค ก็รอมันโต ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็เกมนี้มันก็เป็นดูดูมันชิลเลยนะ ดูดิ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย แล้วก็เล่นเรื่อยๆ เหมือน เหมือนตอนเล่น Dragon Adventure เราก็เล่นเรื่อยๆเหมือนกันนะ ก็น่าสนใจดี ใครชอบเกมแนวชิลๆเรื่อยๆก็ลองเข้ามาเล่นดูก็ได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย วนไปวนมา <laughs> บ๊ายบาย